ฮัลโหล สบายดี มื้อนี้พบกับช่องเราอีกแล้วเนาะ มื้อนี้มากินส้ม จะมีมะขาม มะม่วง มะนอด ก่อนที่จะไปเบิ่งฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยเฮ็ดคลิปต่อๆไปแหน่เด้อ เอาละสำหรับคลิปนี้ มากินกันเลย คุยพี่น้อง พี่น้อง อืม ขามอ่อน มะขามยั้วๆจ้า พี่น้อง แซ่บสุด คุยมะขามต่อ ถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นสำหรับคลิปนี้ก็แม่นการกินส้มเนาะอวดๆยั้วๆจ้า ถ้าอยากให้เฮ็ดคลิปกินมีหยังสามารถคอมเมนต์มาได้เนาะสามารถคอมเมนต์บอกได้สำหรับมื้อนี้สบายดี บ๊ายบาย